วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายสมศักดิ์ กรีชัย รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารและบุคลากร Guangxi Medical Products Administration สาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งนี้ นายสมศักดิ์ กรีชัย รองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กล่าวต้อนรับทางคณะ พร้อมทั้งร่วมประชุมแลกเปลี่ยนนโยบาย และความร่วมมือในการกำกับดูแลด้านยาทางการแพทย์ดั้งเดิม และมาตรฐานการวิจัย ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือ และเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนการขับเคลื่อนนโยบาย และการกำกับดูแลการดำเนินงานทางการแพทย์ดั้งเดิม ตลอดจนการพัฒนาด้านมาตรฐานการวิจัย ว่าด้วยความมั่นคงในระบบสุขภาพ เพื่อส่งผลให้เกิดการพัฒนาและความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ถือเป็นโอกาสอันดีที่ทั้งสองหน่วยงานจากสองประเทศ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อมูล และกระชับความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาทางการแพทย์ดั้งเดิม พัฒนามาตรฐาน เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์สมุนไพรในการดูแลสุขภาพของประชาชนแบบองค์รวมทุกมิติต่อไป